หรือไม่ชอบ แบ่งกลางเส้นตรงตรงนี้ ตรงกลางเขียนคำว่า ไม่สุขไม่ทุกข์ หรือเขียนคำว่าเฉยเฉย ถ้าท่านไปเห็น ไอโฟน สิบห้า ท่านมีความรู้สึกเฉยเฉย ทุกข์มันไม่เกิดขึ้นเลยใช่ไหมครับ ความเฉยเฉยตรงนี้แหละ ที่พระพุทธองค์ทรงเรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทา ความหมายที่แท้จริงของคำว่าเดินสายกลาง ข้อสังเกตท่านจะเห็นว่า เพราะกรรมสุขหรือทุกข์หรือไม่สุขไม่ทุกข์ มันคือแค่เวทนาครับ มันเรียกว่าเวทนา มันก็แค่ความรู้สึก เท่านั้น การยึดติดตัวกูของกูมันเป็นอุปาทาน จะเห็นว่า ทั้งสุขและทุกข์ที่ได้ ไอโฟน สิบห้า มานั้น มันคือตัวเดียวกัน จะพิสูจน์ให้ท่านเห็น กรุณา หายใจลึกๆสักสามครั้งครับ แล้วค่อยๆคลายออกครั้งที่หนึ่ง หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกอีกครั้งหนึ่ง หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกอีกครั้ง ตั้งใจฟังสิ่งที่ผมจะพูดดังต่อไปนี้ ฟังอย่างมีสติครับ จบการฟังแล้ว กรุณาปฏิบัติตามคำสั่งโดยเคร่งครัด ย้ำนะครับ เคร่งครัด <laughs> พร้อมหรือยังครับ มีคนถามผมว่าชอบ กินอะไรมากที่สุดที่เป็นผลไม้ ผลไม้ที่ผมชอบมากที่สุดในโลกนั้นคืออะไร ตัวท่านเองก็คงจะมีผลไม้ที่ท่านชอบมากที่สุดใช่ไหมครับ สำหรับผมนั้นผลไม้ที่ผมชอบมากที่สุดในโลกก็คือ มะนาวครับ อย่าเพิ่งตอบนะครับ อย่าเพิ่งบอกว่าผมเป็นมนุษย์เปิดพิสดาร ตั้งใจฟังให้ดี ฟังจบไปแล้วจำให้ได้ เมื่อจำได้แล้ว หลังจากฟังเรื่องนี้จบ ท่านลองนำเทคนิคดังต่อไปนี้ไปใช้ และท่านจะหลงไหม หลงไหลมะนาวแบบผมเอง เทคนิคในการกินมะนาวให้อร่อยที่สุดในโลกมีเทคนิคง่ายๆครับ ข้อที่หนึ่ง ปอก เปลือกมะนาวออกทั้งสองชั้น มะนาวเนี่ยมีเปลือกอยู่สองชั้นครับ เปลือกชั้นนอกสีเขียวหรือสีเหลือง เปลือกชั้นในนั้นสีขาว ให้เอาเปลือกชั้นในออกด้วย เพราะมันจะทำให้เกิดรสชาติที่ขม เมื่อได้มะนาวเป็นเนื้อเหน่งๆแล้ว ผ่ามะนาวเป็นแปดซี่ครับ แปดซี่เท่านั้น แคะเม็ดในทิ้งซะ หลังจากนี้หาถ้วยแก้วใบเล็กๆน่ารักน่ารักมาใบหนึ่ง ถ้วยแก้วจำเป็นต้องน่ารักด้วยนะครับ เพราะมนุษย์ไม่ได้กินแค่ทางปาก เรากินทางสายตาด้วย ถ้วยแก้วใบนี้เอามาทำอะไร ถ้วยแก้วใบนี้เอาพริกป่นใส่ น้ำตาลนิดหน่อยอย่าเยอะ เอาน้ำปลา หรือน้ำปลาร้าก็ได้ถ้าท่านชอบ เหยาะลงไป เหยาะลงไปผสมกัน คนให้เข้ากัน พริก น้ำปลา เสร็จแล้วนำมะนาวผ่าซีก จุ่มลงไป ในมะนาว น้ำปลา พริกน้ำปลา เมื่อจุ่มลงไปใช้มือกด ช่วงที่กดน้ำมะนาวจะออกไปบางส่วน พอปล่อยมือจะดูดซับพริกน้ำปลาเข้ามาทดแทนที่เป็นบางส่วน เมื่อได้มะนาวจิ้มพริกน้ำปลาแล้ว ให้ถือขึ้นมาห่างจากปากประมาณสี่นิ้ว ใช้สายตาจับจ้องพิจารณาก่อนกิน เสร็จแล้วให้แลบลิ้นออกมาข้างนอกให้ยาวที่สุดเท่าที่จะทำได้ เอามะนาวจิ้มพริกน้ำปลานั้นวางที่ปลายลิ้น และค่อยๆดูด กรุณาปฏิบัติตามคำสั่งโดยเคร่งครัดครับ หยุดกลืนน้ำลาย <laughs> เอาใหม่ อีกรอบหนึ่งหยุดกลืนน้ำลาย ลองใหม่นะครับ หยุดกลืนน้ำลาย คำถาม ท่านมีความรู้สึกว่ายิ่งพูด น้ำลายยิ่งไหลไหมครับ ยิ่งพูดยิ่งห้ามยิ่งกลืนไหมครับ <laughs> ท่านมีความรู้สึกเหมือนกับคำพูดที่บอกว่ายิ่งว่าเหมือนยิ่งยุไหม ครับ มันแค่ความรู้สึกใช่ไหมครับ มันคือเวทนาใช่ไหมครับ และเวทนาความรู้สึกของท่านนั้น จิตของท่านคือเคยสัมผัสคำว่ามะนาวมาก่อน ท่านถึงจำคำว่ารสชาติเปรี้ยวได้ไงครับ นี่คือความทุกข์ที่เกิดขึ้น นี่คือกรรมอยู่ในอริยสัจสี่ แล้วดับกรรมได้อย่างสนิทด้วยอริยมรรคมีองค์แปด วันนี้ขอจบเท่านี้ก่อน ขอบคุณมากครับที่ฟัง สวัสดีครับ